สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้โค้ชดาได้ทำสมาธิไปแล้วนะคะ แล้วก็อธิษฐานแล้วก็จับไพ่เป็นที่เรียบร้อย เพราะไม่อยากให้ทุกคนเสียเวลานะ ก็เลยจับไพ่เลย มาดูว่าวันนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าโลก หรือว่าจิตใต้สำนึกของเราครูบาอาจารย์ภายในของเรา หรือภายนอกหรือว่าที่เชื่อมลงมาหาเราเนี่ย อยากจะบอกอะไรเราวันนี้นะคะ แล้วโค้ชดาก็จับไพ่ไปเยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีไพ่อะไรบ้างนะ ใบแรกจะชื่อ Wish Wisely อธิษฐานขอ อย่างฉลาด Use your wishes wisely to manifest your heart desire and take practical steps towards making your dreams come true. เป็นไพ่ที่มาบอกว่าให้อธิษฐานขอสิ่งที่ต้องการนะ ฉลาดฉลาดหน่อย โดยที่ลงมือทำด้วยนะ ลงมือทำอย่างมีเป็น step step ที่มันทำได้ แล้วก็ make your dreams come true คือทำฝันให้เป็นจริง ใบต่อไป You are worthy ไพ่ใบนี้มาอีกแล้วนะคะโค้ชดาจับได้ใบนี้หลายครั้ง You are worthy ก็คือคุณนะคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการ โดยที่คุณรู้หรือไม่รู้ล่ะ แต่ว่าถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างนะ คุณก็จะแบบมีความศรัทธาที่จะแบบมุ่งไปข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะมีปมมีความเชื่อมีความคิดอะไรบางอย่าง ที่อาจจะหยุดคุณไว้ด้วยซ้ำแต่คุณก็ไม่หยุดนะ เพราะว่าคุณมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธา แล้วก็คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จต่างๆ ที่คุณต้องการ และแน่นอนไพ่บอกมาให้คุณโฟกัสอย่างเดียวก่อนนะ ให้โฟกัสอย่างเดียว one number one that you want the most ก่อน ใบต่อไปนะคะ Facing my shadow removes darkness from the world. ถ้าเรากล้าเผชิญหน้ากับความมืดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอยู่ในจิตใจเราอยู่ในออร่าร่างกายของเราหรือว่าอยู่ในตัวเราในความคิดเรา เราอะจะเพิ่มแสงสว่างให้กับโลก ก็คือความมืด เราจะผลัก เราจะชำระล้างความมืดออกจากโลกนั่นเอง ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอยากจะบอกทุกคนว่า ทุกอย่างที่คุณฝึกอยู่จิตที่คุณฝึกอยู่ว่าคุณช่วยโลกอยู่นะ บางคนรู้ว่าต้องเกิดมาเพื่อช่วยโลกนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่อช่วยโลกยังไงล่ะ ก็แค่ facing the shadow แค่เผชิญหน้ากับความดำมืด หรือว่าฝึกจิตของเราแค่การฝึกจิต ก็จะช่วยโลกให้สว่างขึ้นแล้วค่ะ คนที่ไม่รู้นะคะ ให้รู้ไว้ว่าการที่เราฝึกจิต แล้วกล้าเผชิญหน้ากับความมืดมิด shadow ก็คือโลภโกรธหลง เราฝึกจิตเรานั่งสมาธิเราฟัง affirmation ต่างๆเนี่ยเราช่วยโลกอยู่นะคะ แค่เราเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวันเราก็ช่วยโลกอยู่นะคะเพื่อนๆ
Just glad that I can breathe. Yeah.